เออเราก็มาสวมบทเป็นอะไรนะเด็กปั๊มนะครับแต่จริงๆแล้วเราไม่ใช่เด็กปั๊มนะเราเป็นเจ้าของปั๊มนะครับ น้ำมันไม่เหลืออะไรคือน้ำมันไม่เหลือวะจะส่งจัดหาน้ำมันสั่งซื้อเออลูกค้าครับมาแล้วครับลูกค้าสวัสดีเพื่อนฝูง <laughs> โอ้โหเติมนิดเดียวเองเติมเยอะๆหน่อยได้ไหมโอเคครับผมมากครับลูกค้า ไอเด็ก ได้โอ้ถังขยะขว้างใส่แม่งมึงอยู่ไหนไอเด็กเวรมาดิวะมาดิไอมันมีเลือดไหมมันไอเวรนี่ เอ้ย มาอะไรวะครับเนี่ย เราเอาปืนมายิงได้ไหมครับชั้นสองมีปืนชั้นสองมีปืนผมจำได้เอามามึงมารอบหน้ากูยิงบอกเลย ทำยังไงวะ โอเค แล้วไงต่อ เฮ้ยซื้ออะไรเยอะแยะ ซื้อขนาดนี้เลยเหรอ โอเค เรียบร้อยสำเร็จโอเค ลูกค้าแป๊บนึงครับลูกค้าโทษทีงานล้นมากูดูแลร้านคนเดียวครับก็เลยค่อนข้างยุ่งนิดนึงนะฮะโอเคห้องสุขาเราต้องสะอาดนะเพื่อสุขลักษณะอนามัยที่ดีนะ อืมเสียง โอ้ โอ้เบาๆหน่อยก็ได้มั้งพวกคุณเสียงแบบชัวร์ถ่ายหนักแน่นอน ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับคุณตำรวจครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งสิ้นเลยนะขอพยายามให้รอนะฮะไม่มีอะไรหายไปเลยนะคุณตำรวจครับขอบคุณมากครับไปไหนก็ไปเลยนะที่นี่ไม่มีโจรนะที่นี่ไม่มีโจรที่นี่อยู่ได้โดยไม่ต้องมีเอง ใครวะเมื่อกี้ใครวิ่ง ไอเด็กเว้น อ้า